ฮะ อืมอืม อืม อ๋อ
อืม อืม
อืม
อืม
เออ
อืม
อืม
คิดชานเธอทำหมดสนุกหมดเลยนะ เธอรู้ไหมว่าฉันวางแผนอะไรเอาไว้ฉันวางแผนว่าฉันจะสร้างบรรยากาศหวานๆก่อน จากนั้นฉันก็จะทำให้เธอมีความสุขแล้วก็หาเรื่องทะเลาะกันแล้วเอาสมุดนี้ให้เธอดูทีหลังอะ แต่ว่าเธอทำเสียเรื่องหมดเลยอะ
อืมขอบคุณนะที่รัก
อืม ไม่เป็นไรที่รัก
ฮะ อืม
ฉันมีอะไรหวานจะให้นะ มันหวานกว่าฉันซะอีกล่ะคุณคอยดูก็แล้วกัน
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่มีอะไรอยากดูไหมล่ะ
อยากสิ
ซ่อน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 
โอ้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 
นี่อะไรอ่ะ
แต่นตะแดน <laughs> เคียร์ที่เธอชอบไงล่ะ
อ๋อเคียร์เหรอ อืม
ย่าเธอทำให้ด้วยความรักนะฉันจะป้อนให้กับเธอเองล่ะอันไหนจะให้ที่รักเธอป้อนให้ไหมล่ะฮะ
ดีเลยแต่ก่อนอื่นผมอยากจะป้อนที่รักของผมก่อนย่าทำให้คุณด้วยความรักนะเนี่ย
ย่าน่ะทำให้คุณต่างหากล่ะคะ
เอออืมตกลงได้เลยได้
อาชิมก่อนนะ
โอ้โอ้โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ให้ตายสิบ้าเอ้ย
เฮ้ยเด็กโง่เอ้ย
คุณย่าคะ
พวกเขากำลังหวานกันเลยทำเสียเรื่องหมด
หวานหวานอะไรเหรอ
แล้วนี่อย่ามาหล่นทับผมทำไมกันล่ะฮะ
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยนี่ แผนเสียแล้วค่อยวางแผนอื่นกันสิฮะ
ได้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 
แผน
อ้าว
นี่เป็นแผนของย่าเองเหรอ
โอ้ใครบอก
ก็ย่าเพิ่งพูดนี่คะใช่ไหมล่ะฮะ
ใช่ผมได้ยินกับหูเลย
ใช่ได้ยินไหม
แกพูดเหรอ
ไม่อะย่าผมไม่ได้พูดเลย
โอ้ใช่ใช่ย่าบอกเขาว่าเราควรจะทำบาลูชาชีให้แกแกชอบใช่ไหมล่ะฮะย่าจะทำให้เลย
เออใช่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 
อย่างนั้นเหรอคะ
เออเดี๋ยวเราจะทำให้ใหม่ก่อนแล้วกันโอเคไหมฮะ
เออได้เลย
นี่คู่หู ถ้าตกแต่งเสร็จแล้วก็ลงมาด้วยอย่ามีงานให้ทำหน่อยนะ
นี่โกลูนี่มันแน่นไปหรือเปล่าเนี่ย
นี่พี่ฮะทำให้มันหลวมๆหน่อยได้ไหม
รอแป๊บหนึ่งนะ
เอริดวิกทำอะไรเนี่ยลงมาเร็วเดี๋ยวนี้เลย
เกือบเสร็จแล้วฮะพ่อฮะ
ลงมาก่อนเถอะนะถ้าแม่แกเห็นเนี่ยเดี๋ยวแม่แกก็ด่าพ่ออีกนั่นแหละลงมา
อันนี้นี่เอ๊ะ
แกนี่ซนตลอดเวลาเลยไป ไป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 
เอ๊ะ
คุณลุงซันเจคะ อันนี้โอเคไหมคะ
อ๋อดีดีเลยดีดี
อ่าดี ดีเลย
เออมานี่หน่อยสิ
นี่อักนี วันนี้หนูสวยมากๆเลยนะ ป้านี่โง่จริงๆ หนูน่ะสวยทุกวันอยู่แล้ว
คุณป้าป้าก็สวยเหมือนกันนะคะ
เหรอจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะป้า
เออขอบคุณนะ
อืม
คุณเคยจัดงานดีๆแบบนี้ให้ลูกตัวเองบ้างไหม
ก็ ขี้ชานก็เหมือนลูกชายผม หัดใจกว้างหน่อยได้ไหม ผมต้องรู้จักทำอะไรบ้าง
คุณส่งลูกคนหนึ่งไปเรียนนอกบ้านเขาไม่อยากจะกลับมาคนที่สองก็ทำตัวเหมือนคุณเลยนะคุณเทิดทูนพี่ชายนักนะ ลูกชายเราก็เทิดทูนขี้ชานขี้ชานขี้ชานอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะหัดห่วงผลประโยชน์ของตัวเองบ้างสิ
นี่จะมาสอนผมหรือว่าให้ห่วงอะไรผมรู้นะว่าทำอะไรอยู่คุณน่ะชอบสร้างสถานการณ์อยู่เรื่อยพอพอพอได้แล้วผมมีงานต้องทำแค่นี้แหละนะไปก่อนละ
ไว้เคลียร์ทีหลังก็แล้วกัน
ไม่เอานะ
เออวางไว้ตรงนี้เลยนะ ดูสิฉันเอาอะไรมาให้คิชาน
โอ้ว้าว เค้กน่ารักมากเลยค่ะ
เออใช่ไหมเออ
จริงๆค่ะ
อืม
เออว่าไงพ่อคนหล่อ
ใช่คนหล่อแต่ไหนล่ะของขวัญของผมอะ
ช้าๆได้พระเล่มงามนะฉันจะบอกอะไรให้ทันทีที่เธอได้เห็นของขวัญของฉันเธอจะลืมทุกอย่างไปเลยล่ะ
อ๋อแน่นอนที่สุดแต่ว่า ผมมั่นใจนะว่าคุณจะต้องเอาของขวัญดีๆมาอย่างแน่นอนเลยทีเดียวใช่หรือเปล่าล่ะไหนขอดูหน่อย
เออนะ <coughs> รอก่อนสิ
ขอดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเธอก็รู้เองนะ
ตกลงได้
พี่อักนี้ฮะมาถ่ายรูปกัน
อ่ะเอาสิ
อืม
ฮะ
อืม
อืม
ฮะ
อืม เออพี่คิชานฮะ
ว่าไง
มาถ่ายรูปกันเถอะนะมาเร็ว มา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 ลงมือกันเลย
เออ
เออ <coughs>
เออ
ทุกคนคะฟังหน่อยค่ะ โปรดฟัง ป้าเดวกีอยากจะมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับคิชานนะคะ
ของขวัญเหรอ
พี่คะทำไมไม่เห็นบอกฉันเลย นี่คิชานไปสิ
คุณแม่จะให้ของขวัญผมเหรอ อืมตกลงครับ
ไม่ไม่ใช่แบบนี้หลับตาก่อนสิ
หลับตาต้องหลับตาด้วยเหรอ อ๋อ
เออนี่ป้าคะ ป้าจะหยุดทำไมล่ะคะ ฝึกด้วยกันมาก่อนแล้วนะคะป้าเมื่อวานป้าก็ทำได้นะเราฝึกกันมาแล้วนะคะพยายามหน่อยนะคะป้าป้าทำได้ค่ะ ป้าทำได้นะคะ พี่คะ
เออ เออ
โอ้นี่ นี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆเลย
เดวกีขยับมือได้แล้ว
แม่ครับ อืม เยี่ยมมาก จะยังไงดีแล้วเนี่ย ตกลงนี่คุณเป็นหมอหรือเป็นพระเจ้ากันแน่เนี่ย ไม่ไม่ไม่ไหนบอกมาสิว่าคือ เห็นไหมคุณแม่
เรียกฉัน ว่าเพื่อนที่ดีก็พอ
เพื่อนเหรอ ว้าวซักชิคุณเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีเยี่ยมมากเลยมันเป็นของขวัญที่ดีเยี่ยมที่สุดเลย
ซักชิให้ของขวัญที่ดีกับเขาจริงๆ
มันพิเศษมากเลยนะคุณต้องการอะไรตอบแทนเพราะว่า แค่คำว่าขอบคุณน่ะมันยังไม่พอมันมากกว่านี้ ของขวัญแบบนี้ คือแม่ผมขยับมือได้แล้ว โอ้ ขอบคุณมากนะ
ได้โปรดอย่ามาขอบคุณฉันเลยนะที่มันเป็นไปได้ก็เพราะ ความพยายามของป้าเขาน่ะ
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะว่าถ้าถ้าไม่ใช่เพราะคุณน่ะแม่คงขยับมือไม่ได้แน่ ตอนนี้ ผมขอตอบแทนบุญคุณคุณดีกว่านะครับ
โอ้พระเจ้าอย่าให้อะไรไม่ดีเกิดขึ้นเลยวันนี้
ซักชิ ขอบคุณนะ
ถ้าพี่น้องกอดกันเสร็จแล้ว เรามาตัดเค้กกันได้หรือยัง เอาล่ะเดวีจะป้อนเค้กให้ลูกชายในวันนี้
เออได้เลยค่ะ ได้เลย
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย
เออ
ขอถ่ายรูปคิชานกับเค้กก่อนนะอ่าโทรศัพท์มาสิมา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 อ่าทุกคนอ่าถอยไปหน่อยนะอ่าโพสท่าเหมือนพระเอกเลยหล่อๆเลยหล่อๆเลยถอยขวาหน่อยขวาหน่อย
เออ เออเออ เออเออขวาหน่อยอะ
นี่โพสท่าสวยๆไม่ได้หรือไง เออนั่นแหละดี
อ่ะ
มากๆ
เอาหนึ่ง สอง สาม ยิ้ม
นี่คิชาน
คิชาน
เฮ้ย
อ๋อ
คิชานช่วยอักนีด้วย
อักนีโอเคไหมลูก
คิชาน
เธอเธอมาขวางทำไมเนี่ยเธอมีคนบาดเจ็บเธอโอเคไหม
สักทีโอเคไหมเนี่ยโอ้พระเจ้า
เอานี่เอาน้ำแข็งประคบหน่อยนะเอานี่
เอ้ย
เออเออคือฉันไม่เป็นไร เลือดไหลด้วย
คิชานคุณไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรนะ
เออผมไม่เป็นไรแต่ว่าคุณบาดเจ็บอยู่นะนี่นี่เดี๋ยว
ไหนบอกมาว่าคุณไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะนี่เนี่ยเดี๋ยวก่อนแป๊บเดียว
ฉันฉันฉันโอเคคิชานคุณมากกว่านะ
อักนีคุณเลือดไหลนะเดี๋ยวก่อนนี่เนี่ยเช็ดก่อน
นี่ฟังนะฉันฉันโอเคฉันไม่เป็นไรนะคะฉันฉัน
นี่คุณกระโดดมาช่วยผมไว้ทำไมเนี่ยแล้วตอนนี้คุณก็บาดเจ็บแล้วเนี่ยเออโอเคผมโอเค
หลวงพ่อพูดถูกแล้ว ดวงของเมียคิชานจะช่วยชีวิตเขาไปตลอด ดูสิเขาปลอดภัยดี
แต่ว่าย่าฮะทั้งสองคนช่วยเขาด้วยกันนะ
ถ้าเอกสารพร้อมแล้วก็ พรุ่งนี้ก็เอามาด้วยนะ
พี่คะ พี่คะฉันฉันพูดไม่ถูกเลยว่าฉันมีความสุขแค่ไหนที่พี่ขยับมือได้แล้วนะคะ พี่คะ เตรียมตัวเต้นรำงานแต่งของคิชานได้เลย
ทั้งหมดก็เพราะว่าซักชิเลยนะ
ใช่เลยค่ะพี่พี่นะพูดถูกเลยค่ะ เราทุกคนต้องขอบคุณซักชีเลยนะคะเนี่ย
อืม
โอเคงั้นพรุ่งนี้ก็มาด้วยนะเออเอกสารพร้อมแล้วล่ะทนายจะเอาให้พรุ่งนี้ ตามพินัยกรรมของพ่อผมเนี่ยถ้าคิชานอายุยี่สิบห้า คิชานก็จะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินทั้งหมด
อืม ดีนะที่พ่อให้ของขวัญกับคิชานในวันเกิดปีที่ยี่สิบห้าของเขา
เขาเพิ่งอายุยี่สิบห้าเขายังไม่เก่งขนาดนั้นเลย ทำไมทำไมเขาต้องได้อะไรมากขนาดนั้นทำไม ผมมีสิทธิ์ในสมบัตินะลูกชายผมก็มีสิทธิ์พ่อ พ่อไม่น่าจะทำอย่างนี้ ผมจะไม่ไว้ชีวิตคิชานและตอนนี้ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อหยุดเขาให้ได้เลย เพราะว่าถ้าเขาแต่งงานแล้วก็ เมียเขาก็จะมามีสิทธิ์ในสมบัติของเราอีกคอยดูนะพ่อผมจะต้องฆ่าคิชาน
เออ อักนีขอเวลาหน่อยนะ อักนี ถ้าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ผมจะไม่ให้อภัยตัวเองแน่ มันคือความจริง
คิชานคุณ
ไม่มันคือความจริง เออ อันนี้ เออ เมื่อยี่สิบปีก่อนครอบครัวผมเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนครั้งหนึ่ง
ฉันพยายามจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อยี่สิบปีก่อนแล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนชีวิตเราแต่ว่า หลังจากวันนั้น ฉันไม่สามารถทำพิธีชักปูจาให้ลูกชายฉันได้อีกฉันน่ะฉันประหม่ามากหลังจากที่หลวงพ่อพูด ฉันคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับคิชานวันนี้ ไม่ว่ายังไงปีนี้ฉันจะทำพิธีให้กับเขาฉันจะต้องทำให้ลูกชายฉัน ปลอดภัยให้ได้เลย
การอดอาหารน่ะมันยากนะ มันยากยากสำหรับคุณคุณเองก็ต้องกินยา ผมผมไม่ยอมให้คุณทำหรอกไม่มีทาง
ฟังนะ คุณเป็นสามีฉัน คุณมีสิทธิ์ห้ามฉันอยู่แล้ว แต่ว่า คุณอย่ามาห้ามฉันช่วยลูกเลยนะ เชื่อฉันเถอะนะคะว่าฉันน่ะไม่เป็นไรหรอกฉันผ่านเรื่องแย่ๆมาตั้งมากมายขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแบบนี้ฉันไม่มีทางที่จะทนได้แน่นอนไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะทำพิธีให้กับลูกชายฉันให้ได้ฉันไม่ยอมหรอกนะคะ
เพราะผมปลอดภัยดี แต่แม่ต้องเป็นอัมพาตในตอนนั้นแม่อยากชี้เข้ามาในชีวิตเราแล้วก็แม่ มาเลี้ยงผมเหมือนลูกตัวเอง ถ้าหากว่าคุณเป็นอะไรไป ผมคงทนไม่ได้ ไม่ได้แน่ๆ
คิชาน
อ่า
คุณไม่เป็นไรหรอก
โอเค
โอ๊ย
อ๋อโทษทีโทษทีโทษทีเจ็บเจ็บเจ็บมากไหม
ไม่เป็นไรแผลนิดเดียวน่ะฉันน่ะเจอกับอะไรแบบนี้มามากมายแล้วล่ะไม่เป็นไรหรอกนะ
<laughs> อัคนีสิงห์ตำรวจที่กล้าหาญอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
ถ้าคุณเป็นอะไรไป ผมคงเจ็บปวดหัวใจมาก ผมเจ็บปวดมาก นี่ผมพูดจริงๆนะ อักนี คุณรู้ไหมว่า ผมไม่มีทางที่จะเห็นคุณบาดเจ็บได้เลยเข้าใจใช่ไหม เออ
อ่าอ่า
ฮะ
คิชานตอนนี้มันปวดมากเลยอะปวดจริงๆนะเนี่ยฉันว่าถ้ามีคนมาจูบแผลของฉันน่ะ มันก็คงจะดีขึ้นนะ
เออ อืม
หายแล้วล่ะ
อืม คุณไม่เป็นไรแล้ว อืม อืม